หนูคนไหนรู้จักวง LAZ1 ไหมฮะ โอ้โห อ้าวนี่มันเด็กเด็กฝั่งนี้เยอะเป็นพิเศษเลยนะฮะ โอ้โห มีไปอ่านข้อความในทวิตเตอร์หนึ่งมานะครับบอกว่า ถ้าไม่ใช่เด็กอย่าไปใส่ชุดนักเรียนมามันเหมือนเด็กแบบคนโตมาเรียนกศนนะฮะ แซวแซวนะครับสวัสดีนะอันนี้เป็นนักเรียนจริงเป็นเราเป็นเลเซอร์หรือเปล่า น้องๆข้างหน้าคุณพ่อคุณแม่รู้จักเพลงไม่ตอบเลยนะไหมครับ แกล้งครับ โอเคครับวันนี้ก็มีเวลาอยู่ถึงแค่ 8:50 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ของเรากัน วันนี้อย่าลืมนะครับวันนี้เรามีงานวันเด็กนะฮะก็มีการจัดให้ดูพาหนะเครื่องยนต์ต่างๆนะก็สามารถไปเดินดูถ่ายรูปกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้วอยู่บนเวทีแล้วนะไม่ร้องเพลงก็คงไม่ได้นะฮะ
จะขอได้เพียงหนึ่งครั้ง ก็ขอได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบได้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมายว่า This is last kiss last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย This is อยากจะพูดให้เห็น หัวใจที่ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอแต่ไม่รู้จะเทียบยังไง ถ้าเธอลองดูดาวทุกดวงลงไปจักรวาลนี่ไง คนและเขียนความรักในใจ น้อยไป เวลามันยิ่งน้อยไป ไม่พอให้ฉันส่งใจ ให้เธอช่วยกันว่า จะขอได้เพียงหนึ่งครั้ง ก็ขอให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบได้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรัก I will let you know เธอนั้นเป็นเหมือนโลกทั้งใบตอนที่เธอได้ยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอเวลา I just for a while ที่ฉันเธอ everything I don't say to วินาทีและ time go now แค่ได้เห็นหน้าเธอนี่มันก็ของดี ทุกที ว่า น้อยไป เวลา ไม่พอให้ฉันส่งใจ ให้เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง จะกอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง จะจูบได้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
สวัสดีน้องด้วยนะครับ
This is the last time. Oh, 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 oh. มันน้อยไป เวลามันยังน้อยไปไม่พอให้ฉันส่งใจ เธอ ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ หัวใจ ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป ในใจฉันมีอะไรมากมาย จะไม่นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
ก็ ชุด stage ช่วงนี้จะเป็นชุดที่เป็นแบบว่าเท่ๆหน่อยนะฮะจะเป็นชุดแบบซ้ำๆนิดนึงนะฮะ คิดถึงกันไหมครับ วันนี้วันเกิดใครฮะ อุ้ย มีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยไม่ใช่แบบอุ้ยหันหลังไปแล้วมี LED ขึ้นอะไรอย่างงี้นะ เอาแต่ไม่มีจริงเมื่อกี้เห็น sequence แล้วไม่มีจริง อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตดูเวลาสักครู่ ขอเสียงน้องๆที่ยังโสดหน่อยได้ไหมฮะ มีคุณพ่อคุณแม่โสดอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
รักที่เห็นที่พบก็มีจริงแต่ที่ไม่เห็นไม่พบก็มีจริงอยู่ที่ว่าใครจะทำตาบอดส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้วขออย่าเพิ่งไป ฉันเชื่อว่ารักที่แท้มีจริงได้เชื่อว่ารักทุกรักจะมีวันได้อาจจะดูเป็นแต่ไม่ดูแค่ฝันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจมากกว่ารัก เธอเชื่อไหม รักของฉัน นั้นมีจริงขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจต้องกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด จะได้มาคอยเธอผ่านมาไกลมาก็คอยเธอกลับมาเธอลองเอามือไว้ที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม คือหัวใจที่ตรงกันเธอเชื่อไหม รักของฉันว่ามันมีจริงขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด No love โปรดเก็บความรักให้ดีก่อนที่จะหมุนที่ดีและเธอจะรู้ได้ที่ดีรักคนที่ข้างใน จะไม่ปล่อยให้ใครๆต้องเดาปล่อยให้ได้มือต้องเหงา รักของเรา โยกย้ายโยกย้ายกันหน่อยได้ไหมฮะอย่าช้า สุดท้ายช่วยกันร้องได้ไหมว่าไงขอสักคนที่มี หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด Oh ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด Oh yeah.
เดี๋ยวเหลืออีกสักเพลงหนึ่งนะฮะ อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยววันนี้เรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับโอ้จักรยานเต็มเลยมีใครอยากได้จักรยานกลับบ้านไหมฮะ จริงเหรอมา BTS ก็คือจะกลับขับจักรยานกลับบ้านเลยเหรอ โอเค ว่าไง
Last one. เธอก็แค่อยากคุยทั้งวัน เธออะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ที่ฉันคุยกันว่าคิดถึงกันเธอก็บอกคิดถึงเธอคุยกันงงยิงสุดจะกุ้งกิ้งเธอก็คุยกันมาอยู่ดีดี แล้วไม่รู้ยังไงตอนนี้ก็บอกให้รอสัก7 นาที ไม่อยากรอมานานเป็นปี ชอบอะไรในค่ำคืนจะถามเธอมากมายรอไปอย่างเงามาเธอตอบได้ไหม ถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบถามเท่าไหร่ก็ไม่บอกหาอย่างเงี้ยมันได้เอาว่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันก็ไม่ชอบนะคอยปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีหรือเปล่า ใช่ ดึงดูความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ดึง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  ดึง ดึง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  จะไม่ตอบไม่ค่อยจะบอกเลยว่าเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าไม่รักฉันเลยไม่รู้ก็ทำไม่ได้ไม่ทำให้แค่จีบไม่ได้ฉันดูไหมเป็นคนที่คิดมา โอ้เธอไม่รู้รู้เธอไม่ดีมีแต่ฉันเองที่มีอยู่ so ทำไมความคิดที่ทักเธอ รอไปแล้วอย่ามาอีกทีนะ ถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบถามเท่าไหร่ก็ไม่บอกถามอย่างเงี้ยมันได้เชื่อไม่รักแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบว่า ทำอย่างนี้จะขอไม่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ว่าไง ว่าไง คิดถึงเธอถึงเธอ อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นบอกกับว่า สุดท้ายรอบสุดท้ายว่าไง เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ เรื่องความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอคิดถึงเธอถึงเธอ ยิ่งกับว่าฉันนั้นไม่สนเขาบอกทำอย่างนี้จะขอไม่ดี ขอเสียง notification หน่อยได้ไหมว่า
Stage ending แบบว่าชุด military นะอ่ะเดี๋ยวจะเป็น sequence ต่อไปแล้วนะขอเสียงตบมือให้กับกรมดุริยางค์ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะเราประกาศจากเจเจนะครับ
สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีวันเด็กนะคะพบกับพวกเราดุริยางค์นะคะ ก็เป็นคำถามที่น่าสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก แต่ฉันก็เดาไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่เธอกับฉันคน